ตอนนี้อยู่ที่มีนาเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อเจ ไหนวะเจ
วัดถ้ำแก้ว วัดถ้ำแก้ว
วัดถ้ำแก้วไปทำอะไร
แล้วก็จุดชมวิวเขาแรด
เขาไหนเล็ด
เขาแรด
เขาอะ
ทำไมวัดต้องทำแก้ว
เขาไหนเล็ด
ฮะ
เขาไหนเล็ด
เขาอะเขาเล็ดอะ
เขาเล็ดอ่ะ
ทำไมวัดต้องทำแก้ว เพราะวัดขี้เกียจทำจาน
เฮ้เดือนสอง
ใครคุยอะไรอะ
เฮ้ย
ใครคุยอะไรอะ
ตาก็ได้มึงไง
ใครคุยอะไรอะ
ได้มึงไง
ทำไมวัดต้องทำแก้ว
ก็ส่งมาแล้วก็มองหน้ากำลังคิดอะไรเพลิน
เดือนสองกำลังตัดคลิปอยู่ เข้าไปดูช่องใน YouTube 2ได้นะสองสไลเดอร์ ตั้งชื่อเฟซไอ้ชื่ออะไร
เจอกันได้ที่ช่องคลอด Channel
ช่องคอ Channel มันบอกว่าช่องคอ Channel ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องสืบนะ มันอยู่ในช่องคลอด
ไม่ได้ก๊อปใครเลยนะ ชื่อคุณคุณ
เป็นสองอะไรเนี่ย
วันนี้ก็มีมากับหนุ่มๆนะจ๊ะวันนี้ก็หนุ่มล้วนนี่นี่ก็หนุ่มกำลังหาว แล้วก็หนุ่มอาร์มแล้วก็หนุ่มสองไม่ต้องถามว่าโสดไหมไม่มีใครโสด มีนี่คนนี้โสด <laughs> ที่เหลือมีเมียหมดแล้ว
ผัวนอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไม่มาโทษครับ
อ๋อเมียไม่มาเลยโสดก็ได้
ไม่โสดครับรักเมียคนเดียว
นี่
ผมรักเมียสุดในโลก
คนไหนเมียคนไหน
เมียมีคนเดียวมีคนเดียว
เมียคนที่เท่าไหร่ที่บอกรักอ่ะ
เมียปัจจุบัน
อ๋อ
แล้วที่ผ่านมา
ก็รักนิดนึง
ก็ได้
เดี๋ยวงอนโพสต์เฟซด่ากูอีก
ก็ได้
เอามารับหน่อยดิ
bye bye เดี๋ยวไปถ่าย
อ่ะมึงไม่คุยกัน
ที่อื่นต่อ
มึงคุยกันรู้เรื่องกันนี่ทะเลาะกันอ่ะเออรู้เรื่องแล้ว